เรามาบอกรักกันหรือยัง
เอาตรงนะ ผมรู้เลยว่าเนี่ยคนทุกคนอ่ะคาดหวังว่าเราจะต้องเต้นแน่นอน
เอ้า
ใช่ไหม
แล้วปะวะก็มันสาย main dance อยู่แล้ว
ก็ใช่แต่ว่าคือจริงๆแล้วอะอย่างปีที่แล้วอะเราโชว์เพลงขอใจแลกเบอร์โทร
อ่าฮะ
อ่าฮะใช่
ก็
ซึ่งมันจะมีความ dance โจโจอ่าใช่อ่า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 เออ
เออ
ซึ่ง ยังไงครับคุณภูวิน
ปีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะมา อีก way ดีกว่าเราลองเปลี่ยน way ดีกว่าอาจจะเพิ่มแบบความสนุกขึ้นนิดนึงเพิ่มความหวานขึ้นนิดนึง
นิดนึง ซึ่งจะบอกว่าโชว์ต่อไปเนี่ยพวกเราสองคนก็ได้คุยกันมาสักพักแล้วแหละว่าเออแบบเชื่อว่าเนี่ยเหมาะกับพวกเราสองคนมาก
ใช่ซึ่งผมก็เลยแบบเฮ้ยนึกย้อนไปได้อย่างหนึ่งว่า
ๆยังไงฮะ
มันมีช่วงประมาณปี2 ปีก่อนมันจะมีเทรนด์
ครับผม
TikTok อยู่อันหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่รู้คุณรู้จักเปล่า แล้วไม่รู้คนดูรู้จักปะนะแต่ว่าถ้าใครรู้จักกูไปก่อนนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มด้วยอารมณ์ประมาณว่า อ่ะสวัสดีครับผมชื่อจุดๆ
อ่า
ผมได้แอบชอบคนคนนี้มา หลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับผม
แล้วมันจะมีเพลงประกอบ TikTok อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเพลงนั้นชื่อเผลอไปครับ
ครับผม เพลงอะไรนะ เอ๊ะ